ระหว่างมัดกิ่ง แล้วก็เด็ดยอดไปด้วยกันเนี่ย กับ เด็ดยอดอย่างเดียว ควรจะทำอะไรก่อนดี สวัสดีครับวันนี้อยู่กับโจเกษตรชาวเรานะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูแปลงที่ผมได้ทำการ reset กิ่งใหม่นะครับแล้วก็ตอนนี้แทงยอดมาแล้วนะครับต้นนี้10 ปีเนาะทีนี้เดี๋ยวพาไปดู มันมี คำถามจากเพื่อนๆที่ทำเกษตร ในการทำองุ่นหรือบางท่านที่เป็นมือใหม่ว่าระหว่างมัดกิ่ง แล้วก็เด็ดยอดไปด้วยกันเนี่ย กับ เด็ดยอดอย่างเดียว ควรจะทำอะไรก่อนดีเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำแล้วกันนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะ ในกรณีที่เรา มีการ เด็ดยอดและมัดกิ่งนะครับเราจะทำให้การทำงาน จะช้าลงกว่าปกติค่อนข้างเยอะนะครับสมมุติถ้าแปลงนี้ยาวไปถึงนู้นมีประมาณ20 ต้นต่อแถวนะครับ ถ้าเราจะต้องเด็ดยอดด้วยแล้วก็มัดกิ่งไปควบคู่กันเนี่ยก็คือเราจัดกิ่งอย่างเงี้ยนะครับมัด จัดกิ่งอย่างเงี้ยแล้วมัดแบบเนี้ยนะครับ เท่ากับว่าทุกครั้งที่มีการ เด็ดยอดอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะทำการจัดกิ่งอย่างเงี้ยนะครับ จะทำให้การทำงานของเราเนี่ยใน1แปลงใน1แถวเนี่ยจะทำงานได้ค่อนข้างช้านะครับวิธีนี้ทำได้ไม่ได้แต่ส่วนตัวผมจะไม่เลือกวิธีนี้นะครับเพราะว่ายอดองุ่นเขาเนี่ย ระหว่างเนี้ยมันได้แปลงนี้ได้แต่แปลงเนี้ยอาจจะเลยเวลาไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูแปลงที่ยังไม่เด็ดว่าเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูครับ อันนี้คือแปลงที่ เรายังไม่ได้เด็ดยอดนะครับ ก็คือยาวแล้วนะครับลองคิดดูว่าถ้าจากนี้ไปอีกประมาณสัก 5-7 วันเนี่ยยอดเนี้ยน่าจะเป็นเมตรละดังนั้นคือ การเด็ดยอด และมัดกิ่งกับเด็ดยอดไปก่อนเนี่ยผมจะแนะนำว่าให้เด็ดยอดไปก่อนนะครับเพื่อที่จะให้กิ่งเนี่ย เขาไม่ได้ยาวเกินขนาดกว่าที่เราต้องการนะครับบางทีมันเกินไปเนี่ยมันก็เสียเวลาเราเปล่านะครับดังนั้นเราควรจะเด็ดให้อยู่ในเกณฑ์ที่เราต้องการนะครับผมแนะนำว่าให้เด็ดยอดก่อนนะครับอย่างเช่นแปลงนี้เดี๋ยวผมสาธิตให้ดู นะครับผมก็จะใช้วิธีการตัดเลยนะครับตัดยอดอย่างนี้ เราจะตัดยอดอย่างนี้ก่อนนะครับตัดยอดทั้งหมดเลยครับ ตัดยอดแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับตัดยอดสั้นยาวไม่เกี่ยวนะครับเห็นไหมครับ3-4 ใบผมตัดหมดเลย จะตัดลึกหน่อยหนึ่งตัดหมดเลยนะครับ ตัดหมด ถ้าเราตัดยอดแบบนี้ทั้งหมดนะครับโดยประมาณอีกสัก 7-10 วันเนี่ยยอดตัวนี้ก็จะแตกให้เราใหม่ได้นะครับแต่ถ้าเรา มัดกิ่งไปด้วยแล้วเด็ดยอดไปด้วยเนี่ยจะทำให้เรื่องของการ พัฒนาของยอดเนี่ยมันจะไปยาวเกินไปแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมัดกิ่งเนี่ยหรือเด็ดยอดอีกครั้งร่วมกันเนี่ย จะทำให้กิ่งเนี่ยที่เราจะได้เนี่ยมันจะยาวเกินไปนะครับแนะนำว่า เด็ดยอดไปก่อนแล้วค่อยทยอยมัดที่หลังนะครับ สำหรับใครที่ลังเลใจนะครับไม่แน่ใจก็เอาวิธีหรือแนวทางเนี้ยเอาไปปรับใช้ดูนะครับผมรับรองว่าเราจะทำงานแล้วกิ่งเราจะโตแล้วก็ไม่เสียโอกาสด้วยนะครับถ้าเรามัดกิ่งแล้วเด็ดยอดมัดกิ่งมัดกิ่งเด็ดยอดกับตัดยอดผมแนะนำว่าให้ตัดยอดก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมามัดเอาแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ